ที่แรกบอกว่าหมอถ้ามันปวดแบบนี้มันเดินไม่ได้จริงๆก็ให้หมอตัดขาทิ้งซะ แบบมันงอขาไม่ได้แล้วมันก็เดินไม่ได้นะตา
อืม
บอกว่าถ้ามันเนี่ยก็ตัดออกยอมใส่ขาเทียม
อืม
เพราะว่าไหนจะขับรถขับอะไรคืออันนั้นทุกอย่างเนี่ย ที่แรกทำใจว่ายอมใส่ขาเทียม
ค่ะ
จ้ะแต่พอได้มาเป่าแล้วมันยืนได้แล้วได้จะตัดทำไม
อันนี้ อันนี้ของ
จ้ะ
อืม
เนี่ยแต่ก่อนหนูยืนงี้ไม่ได้นะเนี่ยหนูยืนหนูยังยืนได้เลยเนี่ยแต่ก่อนหนูจะค้ำตรงนี้ไม่ได้นะจะเจ็บมากเลยตรงเนี้ย
อืม
เนี่ยยืนขาเดียวงี้ไม่ได้นะ
อืมกระดูกมันเสียดสี
จ้ะ จะขึ้นรถขึ้นแล้วนี่จะยังไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้โอ้โหขายังปาก
อืม
ทุกทีมันจะดันไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่ามันจะเจ็บ
<laughs> ตายแล้วเกิดใหม่ใช่ไหม
จ้ะหนูคนดันได้แฟนหนูว่าโอ้มันไปเป่ามามันขี่มอไซค์
ตายแล้ว
<laughs> คนแถวบ้านไม่เชื่อเลยโอ้ว่ามันดีจริงๆเนี่ยเพราะว่าเห็นใช่แต่ไม่ไง
อืม
ค่ะ
อืม
จ้ะไปไหนมาไหนก็ยาก
เอ็นขาดสามเส้นเอ็นขาดสาม
เส้นเอ็น
เส้นเอ็นขาด
จ้ะ ของหนูเส้นเอ็นค่ะ แค่เตะบอลล่มเฉยๆนะเนี่ย
ค่ะ
เตะปุ๊บเนี่ยแบบวิ่งไปเนาะมันจะเป็นหลุมใช่ไหมล่ะแต่ว่าเราไม่รู้นะว่ามันเป็นหลุมมันเป็นหญ้าหรอเพราะมันโป๊กแล้วไงจ้ะหญ้ามันก็งามเนาะจ้ะอยู่สนามโรงเรียนน่ะหนูไปปุ๊บหนูไปโต๊ะปุ๊บแล้วนี่ก็ล่มไงพอล่มปุ๊บแล้วมันก็ดีดขึ้นเลยอ่ะเอ็นมันขาดปุ๊บมันก็ดีดขึ้นเลยค่ะก็พาลูกพาหลานไปเล่นโรงเรียนเนาะจ้าเล่นเตะบอลแล้วที่นี่ไปล่มตกหลุมสนามฟุตบอลที่ว่า
ค่ะ ยามันคุ้ม ค่ะ
เขาปักหลุมเสาธงเวลาเล่นกีฬาสีเนาะจ้า แล้วที่นี่ไปล่มแล้วกระดูกมันแตกเส้นเอ็นขาด3เส้นต่อมาแล้ว1 ปียังเดินไม่ได้ผ่ารอบ2รอบพังผืดก็ยังเดินไม่ได้ แต่ที่นี่ได้มาส่วนมากมีภูมิปัญญาเนี่ยเดินได้นะคะเดินได้แบบน่าพิสดารมากเลยไม่คิดว่าจะเดินได้ก็เดินได้นะคะ ทั้งที่คนผ่าตัดได้เดือนหนึ่งนี้ยังไม่สามารถที่จะเดินได้เลย
อืมได้มาเป่ามหาระงับด้วย
ใช่ค่ะได้มาเป่า
อืม เอ็นขาดขอโฟกัสหน่อย
นี่ค่ะ
อืม
นี่เอ็นขาด
สามเส้นเลย
ใช่ค่ะ3 เซน
อือฮึ1 ปีเต็ม
ใช่ค่ะที่ยังเดินไม่ได้ผ่ารอบ2ก็ยังเดินไม่ได้
อืม
ค่ะพอได้มาเป่ามาอะไรเดินได้ค่ะที่จริงก็ไม่เชื่อ แต่พอได้มาเจอจริงๆก็ สุดยอดกดไลค์ให้เลย <laughs> ใช่ค่ะกดไลค์ให้เลย
กดไลค์ให้เลย ลองลุกขึ้นเดินซิ เดินไม่ได้มาปีหนึ่ง
จ้ะ แต่ก่อนเดินไม่ได้นะคะทิ้งขาตัวนี้ทิ้งไม่ได้นะ
อือฮึ
จะทิ้งไม่ได้เลย แต่ก่อนเนี่ยจะ เนี่ยแต่ก่อนอยู่อย่างเงี้ยหนูจะก้าวขาไม่ออกนะหนูจะอยู่อย่างเงี้ย
อืม อือฮึ
จ้ะตอนที่มา
อืม
แต่เดี๋ยวนี้คือพอเป่า
อืม
เนาะแกก็ให้ยืนมันก็เดินได้
อืม
โอเคค่ะเดิน
โอเค
จ้ะ
โอ้
ยืนบ่ได้ยืนบ่
เดินได้
อัศจรรย์แท้ๆ
ได้ค้ำมันดีเลย
จ้ะแต่
เนาะ
อืม
ก่อนใช่ไหม
ต้องหามันใครไม่ค้ำสอง
ก่อนใช่
อ่า
อันตัว
ไหม
อัศจรรย์แท้
อันนี้มันปล่อยไม่ได้แล้ว
อืม
คือได้ยกขาได้
ยกขาได้แกว่งได้
ยกขาเก่งอะไรแล้ว
ๆเออ
ของหันมันเฮ็ดเกเรเกเรสิ จะมาผู้ปัน
ขาแข็งเลย
ค่ะ
ผู้ยายก็ห่วงโอ้ยมันสิหายเห็นบ่เนาะ
ยาวเลย นี่มันก็จะพัก
ก่อนเพิ่นสิมาเป่า
โอ้ย ก็คิดว่าสิบ่หายแล
นี่มารอ้บสอง
วมารอบสองจะได้มาอีก
ดีขึ้น
อืม
เห็นบ่แต่มันมาน่ะมาเป่าน่ะเห็นมันถิ่มไว้นะเอ้าสนอง <laughs> คือเสียสองข้างนี่น่ะ
อัศจรรย์เลยเนาะ
อืม
ไปโลดสนอง
ไม่เคยเชื่อเนาะว่าเป่าแล้วมันจะดีขึ้นไม่เคยเชื่อเลย
อ่า
อืม
มันเป็นไปได้หรือ
เดิน
ไอ้
แค่เป่าเฉย
คนสมัยใหม่
สมัย
มันคิด
ๆแค่จะ
ใหม่
กันแบบนั้นแหละ
แบบสมัยรุ่นหนูนี่คือไม่ใช่แล้ว
เฮาสิไปแต่
ค่ะไม่ใช่แล้ว
จะไม่เชื่อจ้ะ
กับหมอหลายก็บ่ดี
อืม
ที่แรกมารอบแรกก็ไม่เชื่อดอกเออทำไมเป็นแบบมันเหมือนธรรมดาแต่พอได้เป่าจริงๆอ่ะ
ค่ะ กินยาหมอกินไปกินมาก็บอกว่ายา
เออใช่ ดีจริงๆจ้ะมาเป่าเธอะอยากให้หาย
ค่ะ โอ้ย
แต่แกก็เป่าหายของแกจริงๆ
จริงๆอ่ะ
<laughs>